มีวันนี้เพราะพี่ให้โบว์ เมลดาโพสต์จากใจหลังคว้านำหญิงโทรทัศน์ทองคำ ภายหลังจากนางเอกสาวคนดังโบว์ เมลดาประสบความสำเร็จคว้ารางวัลดารานำหญิงโทรทัศน์ทองคำครั้งที่ สามสิบหก จากบทบาทชมพู่แห่งละครมนต์รักหนองผักกะแยง แต่เนื่องจากช่วงเวลานั้นสาวโบนั้นไม่สามารถไปรับรางวัลด้วยตนเองได้ เนื่องจากอยู่ระหว่างการเดินทางไปทริปเที่ยวสหรัฐอเมริกากับหวานใจหนุ่มอเล็กธีรเดช และล่าสุดเจ้าตัวนั้นก็ได้รับถ้วยรางวัลที่ทีมงานนั้นส่งมาให้ เลยขอโพสต์ขอบคุณผ่านอินสตาแกรมอีกครั้ง ถึงครอบครัวช่องสาม ผู้จัดอ๊อฟพงษ์พัฒน์ แดงธัญญา และหนุ่มณเดชน์คุกิมิยะ รวมถึงพี่ๆเพื่อนๆนักแสดง บอกมีวันนี้เพราะพี่แบร์และพี่ๆเพื่อนๆนักแสดงทุกคนว่า ได้รับถ้วยรางวัลเรียบร้อยแล้วนะคะ กราบขอบพระคุณพ่อออฟมากๆเลยค่ะ ที่ขึ้นไปรับให้หนู หอมแก้มทีหนึ่งงับ ขอบคุณรางวัลโทรทัศน์ทองคำด้วยนะคะ สำหรับรางวัลสาขาดารานำหญิงดีเด่น เป็นรางวัลที่ให้กำลังใจในการทำงานต่อไปที่ดีมากๆเลยค่ะ ขอบคุณช่องสามมากๆนะคะ ที่ให้โอกาสโบได้เล่นละครเรื่องมนต์รักหนองผักกะแยง ขอบพระคุณพ่อออฟแม่แดง พี่บี ป้าปู พี่ตั้ม พี่ใหญ่และพี่ๆทีมงานทุกฝ่ายมากๆนะคะ ที่ทำให้ตัวละครชมพู่สมบูรณ์แบบ และที่สำคัญขอบพระคุณพี่แบร์และพี่ๆเพื่อนๆนักแสดงทุกคนด้วยนะคะ ตัวละครชมพู่จะเป็นชมพู่ไม่ได้เลยถ้าขาดทุกๆฝ่ายและทุกๆคนไปค่ะ ขอบคุณแฟนละครทุกๆคนด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นทีมไหนก็ตามขอบคุณที่คอยติดตามกันเสมอนะคะ รัก ขอร่วมแสดงความยินดีกับน้องโบอีกครั้งนะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ